บสวัสดีพี่น้อง
ดีค่ะ
มาตามหลานครับไปโรงเรียน <laughs> นอนก็ตื่นนี่นอนที่ดีเลย
อาบร้านแล้ว
พอดีตกอยู่
เห็นไหม
ครับหลานแรกก็เลยมาส่งหลานครับ
ห่อสม
มาหอนี่มาแม่บ้านประเทศสมครับ
ตอนนี้อยู่ไสพ่อ
ตอนนี้อยู่ร้านร้านขายบ้านห้องขายสินเลยครับ
ปลาทู
ร้านขายเนื้อครับบัตรกู้ครับ โอนทองร้อยเอ็ด จากร้อยเอ็ดมานี่มันหาหกโลนี่ละฟังขัว แต่ว่าขันจากัน สนามบินมากกับหาหกโลนี่ครับว่าไกลครับพี่น้องว่าแวะเด้อ ตอนนี้ห้องหัด ห่อสมอยู่ครับต้องห่อห่อกินน้ำหรอกครับห่อให้พี่น้องมาพี่น้องได้ครับ
ถ้าอยากได้สมก็ มันมาเด้อ
ฝีมือ ฝีมือคนได้ไปแหละครับ คนอยากลองเห็ดก็เลย มันใส่ผงชูรสหลายแซ่บเลยดอกใส่ยางนี่มันก็นะ
นี่ละถุงยาง
คันใส่ผงชูรสหน่อยมันแซ่บดิ
ถุงยางใหญ่ๆเฮาอยู่ไหนเด้อ
ไม่ได้เอาอัน ครับไม่ได้ไม่ได้เอาอันนั่นนะครับไม่ได้เอาไอ้พวก ไอ้ยังครับเส้นเอ็นพวกเอ็นพวกเอาแต่เนื้อล้วนนี่ดิ
ของก่อยแล้ว
เออเอาแต่เนื้อล้วนนี่ไม่ได้เอาเส้นเอ็นแต่ว่า
แต่เนื้อค่ะ
นี่แต่เนื้อจะล้วนนะครับด้วย
เนื้อล้วน
อันนี้เฮ็ดอิหยังนี่วะเฮ็ดซิมเฮ็ดกิน
อันนี้ อันนี้แม่บ้านประเทศกินน้ำพาพี่น้องของตอนของฝากกายมากครับ สมัยซั่วกันน้องเลย
ห่อละจักบาทห่อละจักบาทครับห่อละ
พอละยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบจ้า
โอ้ได้หลาย
ผมมันห่อไปตองนะครับห่อ ห่อสมม้วนล้วน
ผู้ใดอยากได้ก็
บ่
สั่งจองได้จ้า
บอลบอลเอาไปตองสองสันมันใส่กระเทียมหลายครับใส่กระเทียมได้หลายสูตรน้องให้เฮ็ดอยู่บ้านย่าหมดละเฮ็ดสมปลาใส่กระเทียมไม่หลาย แล้วก็
เดี๋ยวจะรับไปค่ะ
เออยาว ยาวตองใส่หลายครับเอาแต่ นี่ครับเอาตัวซีนทำ
บ่เน้นตองจ้ะเน้นแต่เนื้อจ้ะ
มึงกันนะ ลองมึงกันนะ จะหอกันครับ บ่ได้ใส่หมอนหมุนนะครับโอ้บ่ได้ บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่อันนั้นบ่ได้บ่ได้ใส่อัน ตองห่อมันห่อที่เดียวหรอกครับพันที่เดียวหรอก ห่อห่อไปฝากพี่น้องให้ของฝากพี่น้องเนาะ แล้วห่อละเศร้าละเศร้าครับบ่ขายได้ดอกตอนนี้ไปรับมื้ออื่นพุ่นละ
ว่ายี่สิบบาทจ้ะพอกินอยู่
มื้ออื่นอยู่บ่เด้อมื้ออื่นอยู่บ้านตาน้อยอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ งานเจ้าภาพนะครับเพิ่นโทรมาว่า ลำได้อยู่พะนะ เลยจะไปมื้ออื่นพุ่นละ อันนี้บ่ทันได้ไปละมื้ออื่นยี่สิบ
นี่ก็มีแฟนเพลงมาอุดหนุนนี่จากสารคาม
เอ้ วันนี้ครับเพิ่นมานำ เอฟ ซี เพิ่นมาถึงโอ้
มันมาประชุมอยู่นี่ล่ะกรมทางหลวงนั่นล่ะ
ผมเพราะว่า ทางหลวงมันมาประชุมเนาะเป็นอย่างน้อเพิ่นได้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ถามดูอยู่บ่จาก เอฟ ซี เขาหมายเข้ามาเลยผมสิไล่พวกคอยอยู่ดอก
แฟนครับ
เออพี่
ผู้ติดตาม
นี่เออเงิน เอฟ ซี เพิ่นว่า เอฟ ซี เด้ออาจารย์ เอฟ ซี เด้อโอ้ดีใจครับ นั่นน่ะตอนนี้ก็น้อยมันงามอยู่ดอก
น่ารัก
เอาแต่เอาแต่เอาแต่ซีนนี่ครับพอเดี๋ยวไข่เอามันนี่ เนี่ยอย่างเดียวที่นะครับไข่ดีสองเราเอาเฮ็ดให้แบบสะอาดสะอาดล่ะ เป็น เป็นพี่น้องกินน้องประเทศเราง่ายๆนะครับเอาแบบ แบบดีด้วยครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดียวกับมีได้ป่ะ
เนี่ยโอ้ดี
เนี่ยแดดเดียวก็มีจ้า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีมันนี่พอเอาเนี่ยก็สั่งอยู่น้ำปลาแดกครับตอนนั้นปันปืนอยู่ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง
เอาน้ำปลาแดกมาน้ำได้
น้ำปลาแดกก็ยังอยู่เด้อพี่น้องกันได้ก็สั่งทั้งไลน์ทั้งเฟซมา งานก็ไปพออยู่โรงเรียนหมดครับอยู่ตำบลหนองฟอกล่ะ พอมันสั่งเลยเอาไปให้พอเพิ่นว่า
สั่งมาอยู่ อันนี้เป็นแบบ นี่พ่อเอา
อันนี้
เนื้อแดดเดียว
เนี่ยเดี๋ยวเดียว
เนื้อแดดเดียว
เป็นน้ำปลาร้าครับ
เนื้อแดดเดียวก็จะแซ่บว่าซั่น
นี่น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าลุงโรดนะครับเด้อ นัวตัวจริงครับ ถ้าอยากได้ผ่านไปผ่านมากมีครบอยู่แหละนี่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเดียวครับ
นี่ยังครับนี่ยังลูก น้องกับพัม
หาพี่น้องอยากได้เนื้อก็มาก้อยอยู่เขียงกันเลยครับเพราะได้กินกินอยู่เขียงมีเตียงนั่งแค่นอนอยู่ นี่ไปรับสองตัวเลยครับสองคนเนี่ยเขาก็มาตรงเรียน
สวัสดีครับก่อนเร็วจ้าสวยก่อนสวัสดีครับจ้าจ้าสวย
ครับสองคนเนี่ย ครับเร็ว ครับ
จ้าจ้าสวยยังจ้าสวยมาดู
อยากไป ทำหน่อยครับเดี๋ยวไปหับไปส่งเลยล่ะ แต่ก็ให้แน่บ่ให้แน่อยู่ว่านั่นน่ะ มาก็มาเฮ็ดสมใจเขาไปล่ะว่าเป็นตะล่ำครับพอส่งก็เป็น ว่าอยู่ข้ามฟัก ว่ามันบางงามตัวของเบิร์ดเราไปเฮ็ดไกลกันหรอกมันก็กินให้เขาละ นี่ครับงามมันเขาอะไรไปหรอก
งามน่ารัก
อืม
น่ารัก
นี่ตอนนั้นเนาะนี่ไหน อ๋อธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่ล่ะ
อันนี้น้องเจ้าบาทนี่น้อง อันนี้แพ็คละร้อยพ่อ
ดีโอ้สิเบิ่ง
ใครผู้ใดสนใจก็ทักเพจมาเลยเพจโหลด
นี่ครับโอ้มันจะกินตัวไหน
เดี๋ยวมีมีสิทธิ์สั่งสติกเกอร์มาอยู่เลย
หนึ่งร้อยบาท
แข็งอร่อยอยู่
เก็บเก็บไว้ในโดนเนี่ย
มีแต่ซีนนะครับนี่บ่มีไข่ดิ
เพราะว่ามันเป็นสุ
บ่ได้เอาไข่เอาอย่างนี้เอาแต่เนื้อล้วนๆครับแซ่บดิ
ถุงสุญญากาศ เนื้อติดมันน้ำมันนี่
มันมันนี่จะไปทอดอยู่ พอต้มแล้วไปทอดกินเฮี้ยนบ่ล่ะ
หมู่บ้านก็ทอดแซ่บแซ่บ
นี่ ที่จะทอดหน่อยเนาะแต่ขาดทึนบ่เนี่ยทอดหน่อยว่า แต่ขาดมันขาดทึนบ่
ทอด
ทอดหน่อยมันนี่ทอดได้หลายอยู่ดอก
ทอด
ต้องลำตอนนี่ดอก
อำปลาร้าก็ยังขายอยู่ด้วยครับ
ปลาร้ายังมีเลยเด้อพี่น้อง
นี่สนใจกัน
วัวตัวจริง
อยากกินข้าวกับมานี่ครับว่าได้ก้อยอยู่ พวกเชียงเชียงปอกเชียงปรุงผมว่าเป็นร้านใหญ่ครับแต่ว่าขายขายเป็นโลขายอย่างนี้ ว่าไปลอง ทำไปมาหิวเขาโอ้เศร้ากินลาบงัวก็ได้ก็ได้ครับ อ่ะว่าได้กินอยู่แต่กินแท้นะครับสิ่งสันสิ่งขาดอกขาได้ก็มีสิ่งใหม่ๆสดๆได้มันมาส่งตรวจสอบว่าเราลงหลายครับได้ยี่สิบโล ล่ะมันขายใหม่เนาะ พี่น้องก็มาจะงานมันมาจากสารคามครับ มันมาประชุมมันก็เลยแวะมาเป็น เอฟ ซี มาเบิ่ง ไอ้ปลาเขาก็สั่งอยู่สิบโลบุญวันนี่ละ ยังเขามาหาคุยกันเด้อมาสิ เออ
พาไปเบิ่ง หน้าร้านได้ป่ะ
นี่ล่ะ
ว่า
เออ
แฟนเพลงถามหาหลายอยู่มื้อนี้ มาจาก YouTube
มาฮอมาผมจะกอดเลย โอ้ เอาตกรถนะตกรถนะ
ยี่สิบบาท
นี่จะล่ะ โอ้ ครับ คนบาดไปบ้านมามาถามหาอยู่ แล้วไปใส่นอนะครับเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยครับ มันเจอกันไม่นอนเลยอยู่เงี้ยกัน ไม่ว่ากับแวะมาเรียนลูกสละข้าวแม่บ้านก็อยู่กับหลานครับ เจ้า รับไป อยากมากนะครับ
นี่ป้ายป้ายพ่อ ให้พี่น้องสังเกตป้าย
เอาเขียนมาไปเด้อไปมาตอนไหนมาตะพนก็ครับอยู่ใส่มือครับพอได้มองเลย
สะพานมา
คอยปูครับ
ข้างวัด
ทางวัดติดก็ว่ามันกู้หรอกครับมาบ้างคนก็อยู่ขวามือคนทองละเอียดอยู่ฝั่งขวา เราเขียนมันมีไฟไปหรอก ติดถนนใหญ่หายไงครับ น้องคนคนมากครับ ตามหาอยู่ ก็ไปใส่นอนะ ไปไปมาๆนี่นะครับ ยางไปยางมาไปหาหลาน วันนี้ดวงดีต้องวันนี้วันนี้มันที่สิบหกหรอ เราก็รับทรัพย์ต้องประมาณ เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ครับน้ำปลาร้าครับพี่ครับปลาร้ามากไปส่งพออยู่นี่เนื้อแห้งครับ นี่หัวหอมพอได้กินให้แม่มาอยากกินก้อยกินลาบพี่น้องก็ สดๆด้วยครับ น้ำแข็งพอไหวอยู่ ครับอยากลูกเต่าลูกแค่นี้ครับบางพริกผมหอมก็ไม่พอได้กินอยู่ บีกับมันบีแท้หรอกครับว่าบีมันบ่หลายครับเพราะปลาขาวเขานี่ไม่ใช่พวก น้อยต่อผมมือครับ นี่ นี่พ่อได้ใส่ไม่อยากครับมัน มาจากสารคามครับ มาแว่ ก็ซุ่มมาเลยมาเป็นเอฟซีกันแหละเลยแว่มาเสือเนี่ยไปกิน หาไปนอนอย่างไรเรื่องทั้งไล่ทั้งเปียส่งมากันนะกันเนาะ เชื่อมเล่นไปนอนขึ้นพ้นที่ตกนี่ฝ่าล้วนหลวงเลย แล้วนอนกับเมีย ปั่นรถเอาร่างกายนะครับพอได้ขายได้ไปนอนของพอได้หลายเด้อน้องผ่านไปผ่านมาเนาะ อ่าอยากลาบอยากก้อยอยากก้อยก็ไป เฮ็ด เฮ็ดก็ได้ครับเฮ็ดซุปก็ได้เฮ็ดดิบก็ได้แล้วแต่เขาอยากเนาะแล้วกิน มันเป็นอะไร เดี๋ยวครับมันนี่กันหลายนะครับพอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้ขายอยู่เนาะ พี่น้องเบิ่งตั้งไล่ตั้งหยังก็มาอุดหนุนอยู่ แต่ถ้ามันบ่หลายก็ เฮ็ดสมน้ำ เอาไปสมเนาะซีนแห้งก็มีสมก็มีน้ำปลาแดกก็มี จังหน่อยก็ล่ำฟังคำคำกันได้มาบ้างถึงมาล่ำฟังแต่มื้ออื่นมื้อแรกพ่อพี่น้องอยู่คนเดียวอยู่บ้าน มันถาดหน่อย เพื่อนบางเห็นครับ ถาดหน่อย มือเนี่ยมันแรง พอกัน ที่ยี่สิบหรือไม่วันดีเกิดเป็น ยี่สิบไปขึ้นอยู่กันทลารักบ้านหน้าสแบง ยี่สิบเอ็ดอยู่ที่แถวทาบารี ยี่สิบสองเป็นพี่น้องเปิดเต้นรถอยู่เรื่องหวยเสือเต้นกระสินกระเว้นจะพอกันนี่แล้วกัน ขอบคุณหลายๆด้วยครับพอดีเปิดเต้นรถ อยู่บุรีหวยเสือเต้นบ้านบนทางกาฬสินธุ์เลยสังสารไปหน่อย แล้วว่าน้องสอแถวนี้ละเสียนี่แหละครับไปพวกไกล เพิ่นเปิดเต้นรถจังไปเบิ้งจังไปเรียกเบิ้งเรื่องเพิ่นจะเอาไปล่ำให้ฟังอยู่วันที่ยี่สิบสองเว้นเปิดเต้นรถอยู่ ว่ามันหัวเสือเต้นแหละบ้านเพิ่นเป็นอยู่หันละคือว่าเพิ่นบอก พี่น้องผ่านไปผ่านมากก่อนในเขาได้เห็นมัน ได้เมื่อแหละอ่าน ไอ้เนี่ย
เอาพ่อสุดท้ายฝากพี่น้อง
ครับสุดท้ายฝากไปน้องกันเด้อไปหอสมต่อกันจะได้ส่งมา ขอบคุณหลายสวัสดีครับผมไปใส่ดอกลี่แถวนี้ละวันนี้ละย่างเป็นฟานอยู่นี่ละ